หาเงินช่วยสามี ล่าสุดทางด้านคิตตี้ คริสตน่าและลูกสาวเริ่มรับงานแล้วหาเงินช่วยสามีเอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์ต้องพักฟื้นอีกยาวๆจากกรณีข่าวพระเอกดังเอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์วูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มยที่ผ่านมาได้มีการแถลงว่าเอสกันตพงศ์ฟื้นแล้วหลังจากสลบไปประมาณ แปด วัน โดยเอสกันตพงศ์ป่วยเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันการทำงานของหัวใจผิดปกติคือการเต้นของหัวใจผิดจังหวะขั้นรุนแรงณขณะนั้นคุณเอสอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างมากซึ่งขณะนี้ก็กำลังฟื้นฟูกันต่อไป ล่าสุดทางด้านคิตตี้ คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์ประกาศตนเองและลูกสาวเริ่มรับงานแล้ว หลังสามีต้องพักฟื้นอีกยาวๆเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว โดยทางด้านคิตตี้ คริสติน่าได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าสวัสดีค่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบจากการสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่าคิตตี้จะต้องเริ่มหางานล้วจากที่แต่ก่อนเราเคยตกลงกันว่าคิตตี้จะอยู่บ้านเลี้ยงลูกสามถึงสี่ปีโดยที่เอสเป็นคนหาเงินดูแลครอบครัวแต่อย่างที่ทุกคนทราบข่าวกันถึงสถานการณ์ทางครอบครัวของเราในตอนนี้ทำให้คิตตี้ต้องทำงานเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวของเราค่ะคิตตี้ขอมาแจ้งว่าโปรไฟล์ของคิตตี้จะมีการแชร์โพสต์คอนเทนต์เกี่ยวกับแบรนด์สินค้าต่างๆมากขึ้นหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเป็นกำลังใจและสนับสนุนกันอีกครั้ง งอนะคะและตอนนี้คิตตี้ก็เปิดกว้างและสนใจร่วมงานกับแบรนด์ใหม่ๆไม่ว่าจะร่วมงานกับตัวคิตตี้เองหรือกับลูกสาวทางแบรนด์สามารถติดต่อคิตตี้มาที่ inbox หรืออีเมลได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ